ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ตำนานเกี่ยวกับต้นไม้ของเกาหลีเหรอครับ จำได้ไหม ในดันเจี้ยนในตำนาน แต่มันไม่มีต้นไม้ในตำนานเลยนะครับ ฮาวานังลงมาบนโลกกับผู้ติดตาม 3,000 คน รวมทั้งผู้ควบคุม ลม ฝน เมฆ และพันไม้ศักดิ์สิทธิ์ หืม ใช่ไหม ถึงจะมีคนรู้จักไม่มาก แต่มันก็เหมือนกับอิกดาชิลและอาร์คแองเจิลแห่งซีฟิลอส ในด้านพลังชีวิตอะไรพวกนั้นเหรอครับ เปล่า ในด้านของสื่อกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ งี้นี่เอง ตอนที่ฮาวานังลงมายังโลกมนุษย์กับลูกน้อง เล่ากันว่าลงมาผ่านต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นายน่าจะรู้แล้วนะ ว่ามันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา เข้าใจแล้วครับ อาจารย์พูดว่าอาจารย์กำลังมองหาต้นไม้แบบในตำนานอยู่ใช่ไหมครับ ถูกต้อง แน่นอนว่าฉันไม่ได้ตามหาแต่ตำนาน พวกมันอาจจะถูกรู้จักกันในนามของตำนาน แต่พวกมันมีอยู่จริงแน่นอน ตาเป็นประกายเลยนะครับ เอาเป็นว่าพวกมันมีอยู่จริง ผมได้ยินมาว่าตำนานฮวานังมีจริง และกิลซุนบูก็มีดาบแห่งแดนเป็นเครื่องพิสูจน์ นั่นหมายความว่าตำนานของแต่ละประเทศเป็นเรื่องจริง โอเค งั้น เอาล่ะ ฉันจะไปที่กิลซุนบูก่อน ฉันบอกพวกเขาไปแล้ว แต่ฉันต้องไปดูให้แน่ใจว่ามันจะโอเค แล้วจะไม่ถามผมหน่อยเหรอครับ หืม นายจะบอกว่านายจะไม่ช่วยอาจารย์ของนายงั้นเหรอ ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น งั้นฉันจะถือว่านายตกลง แล้วฉันจะกลับมา หา ฉันจะไปสัก2-3 วัน จนกว่านายจะปิดเทอม เพราะงั้นไม่ต้องรอนะ ไม่สนใจจะฟังกันเลย โอ้ย จบกัน ฉันว่านายก็ทำสอบได้นี่ มีปัญหาอะไรเหรอ ก็เรื่องของอาจารย์ของฉันนะสิ วันนี้เป็นวันสอบไฟนอล หลังจากนี้จะเป็นปิดเทอมฤดูหนาว ผมรู้สึกเหมือนผมไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งแต่ปิดเทอมฤดูร้อน อ๋อใช่ เราให้อนุญาตเธอไปแล้วนะ เธอจ่ายเราด้วยหินเวทคุณภาพสูง10ก้อน ซึ่งมันเป็นราคาที่สูงมากจริงๆสำหรับการให้ยืมตัวนาย ฮะ นายให้เช่าฉันในราคาเท่านั้นเหรอ ถ้าเธอเป็นคนสร้างหินเวทพวกนั้นขึ้นมา มันเกือบพันล้านเลยนะเว้ย ใช่ ราคาดีมากเลยล่ะ หินเวทเกรดเอสเลยนะ หินเวท หินที่สามารถบรรจุพลังเวทลงไปได้ มันอาจจะเป็นอัญมณี แต่เราก็เรียกมันว่าหินเวท และมันมีค่ามาก คทาและต่างหูของผมก็มีหินเวท คุณภาพของมันก็ขึ้นอยู่กับระดับของผู้สร้าง แน่นอนว่าอาจารย์ของผมจะสร้างมันขึ้นมาจากอากาศได้ แต่นี่ก็เป็นกำไรมหาศาลของซุนบูมูล ก็จริงที่ว่าผมทำงานให้กับกิลด์ซุนบู แต่ผมก็เป็นเหมือนเครื่องผลิตไอเทมให้พวกเขา หรือจะพูดว่าผมผลิตไอเทมให้พวกเขาจากดันเจี้ยน จะพูดว่าผมเป็นนักขุดเหมืองก็ได้ แน่นอนว่าผมเองก็ทำเงินได้เยอะ เป็นอะไร นายเองก็ได้เงินเยอะนี่ เดือนละพันล้านได้มั้ง เฮ้ย แต่ฉันก็หมดไปกับหนังสือเวท ไหนจะยังไอเทมอีก มันก็เป็นแบบนี้เสมอแหละ หาเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น เฮ้ย ฉันก็ว่างั้น น่าเศร้าจริง ยังไงก็หนีกฎของเงินไม่พ้น แต่นายควรจะเปลี่ยนคทานะ นายยังใช้คทาอันเดิมหรือเปล่า คทาแห่งแอคเล็กซิสเหรอ ราคามันต่างกันมากเลยนะ ถ้าฉันจะซื้อของที่ดีกว่านี้ ราคามันเกินพันล้านไปอีกสำหรับคทาที่กลางๆ แล้วทำไมนายไม่เก็บเงินซื้อล่ะ เพราะฉันต้องซื้อของกระจุกกระจิกนะสิ นักเวทต้องเตรียมพร้อมเสมอ เออ ก็จริงนะ ถูกต้อง การเตรียมพร้อมคือหลักการเป็นพ่อมด หรือก็คือพวกเขาต้องเก็บเงิน เพื่อซื้อของมาใช้ในการต่อสู้ นักเวทต้องเตรียมพร้อมเสมอ นี่มันแย่จริงๆ ฉันคิดว่าเป็นนักเวทมันฟังดูเท่ แต่นี่มันไม่ใช่เลย อะแฮม แต่เราเริ่มนอกเรื่องแล้วนะ แล้วนายรู้เรื่องที่อาจารย์ของฉันกำลังสืบอยู่ไหม แน่นอน ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของกิลด์เรา โห ฉันจะเล่าให้นายฟัง ตอนเราไปถึงกิลด์แล้ว นายมีงานต้องทำนี่ งั้นไปกันเลย ไปซี่ไปซี่ โบสถ์แห่งหน้ากากเปิดทำการแล้วงั้นเหรอ